เอาใบหม่อนไปเสิร์ฟ เอาใบหม่อนไปเสิร์ฟต้มปลาหลดพี่น้องเอ้ย ต้มส้มปลาหลด พ่อบ้านเพิ่นหามาได้หลายเติบ ต้มเสิร์ฟใบหม่อน ก็มีมะมันพร้อม แซ่บเด้อพี่น้อง เวลาเฮาไปเสิร์ฟนี่ มันสิโน่พี่น้องเอ้ย กินก็มีวิตามินซีพร้อม มะม่อน มะม่อนสุก เมนูต้มปลาหลดพี่น้อง มื้อนี้ต้มส้มปลาหลด เสิร์ฟมะขาม ใส่ตะไคร้ นี่ใบหม่อนพี่น้องเอ้ย ใบหม่อน แล้วก็ใส่เกลือ แซ่บเด้อพี่น้อง โน่ได้อ เฮาเสิร์ฟใบหม่อนนะ ต้มเผือกกะย่า ใส่ได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แซ่บนัว ใส่น้ำปลาร้าเล็กน้อย ขาดไม่ได้ ผงชูรส เสียงหม้อฟดดังออกพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว มื้อนี้ต้มปลาหลดหอม มาพี่น้อง บัดนี้กินข้าวเช้านำกันเด้อ เมนูกะต้มปลาหลดแจ่ว จ้ำแจ่ว แล้วก็ปิ้งหนู พ่อบ้านเพิ่นไปใส่มาได้ ต้มปลาหลดแล่ว กับข้าวเหนียวร้อนๆ ลุยแบบนี้ ทำบ่ายมันพี่น้องเอ้ย
ครับ
ครับ หอมเนาะ
ครับ
ว่าสุดยอด ต้มส้มพี่น้องเอ้ย ต้มส้มใส่ใบหม่อน ปลาหลด
ต้มยำบ่
ต้มยำปลาหลดแล่ว คลิปหน้าจะพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้ทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ